สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมเจอกันอีกครั้งนะครับกับการใช้งานโปรแกรม AutoCAD นะครับ ก็ทักทายสมาชิกทุกท่านนะครับ ใครที่มีชุดนะครับ 2018 2019 2020 เนี่ยนะฮะ คงจะได้ดูในเรื่องของ การใช้งานคำสั่ง Hatch ไปแล้วนะครับ จริงๆ จะอยู่ในบทที่ 3 นะครับ เข้าไปตามกันได้บทที่ 3 รู้สึกจะเป็น 3.16 นะครับสำหรับชุดวิดีโอของเวอร์ชัน2020 อยากจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ อย่างที่ทราบกันไปก็คือในชุดที่เราสอนเนี่ยมันจะเป็น basic พื้นฐานนะครับ แต่ว่าถ้ามันมีการเจาะลึกในแต่ละคำสั่งก็จะเอามาแยกย่อยเป็นหัวข้อให้เพื่อนๆและน้องๆได้ศึกษากันอีกครั้งนะครับสำหรับคำสั่ง Hatch นะครับคำสั่ง Hatch ก็คือการใส่ลวดลาย นะครับ ผมอธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้นะคำสั่ง Hatch เนี่ยสมมติว่าเราไปที่เราเลือกใช้งานจากแถบ ribbon ใช่ไหมฮะ จากคำสั่ง Hatch ใช่ไหมครับ แล้วเราไปที่เมนู draw ในกรณีที่มันไม่มีแถบ menu bar เนี่ยให้เรากดตรง customize นะครับ แล้วก็ show menu bar ฟังก์ชันนี้คำสั่งนี้มันจะอยู่ที่เมนู draw นะครับ มาที่หัวข้อ Hatch อันเดียวกันนะครับ อันเดียวกันกับการที่เรากดจากตรงนี้ แต่กดจากตรงนี้มันจะมีให้เลือกนะครับ ฟังก์ชันที่ใกล้เคียงกันก็จะมี Hatch นะฮะ gradient นะครับ แล้วก็ boundary นะครับผมประมาณนั้นผมเลือก Hatch นะครับ ก็คือเราสามารถเลือกนะครับลวดลาย เนี่ยนะครับที่เราเอาไปใส่ได้นะครับลวดลายเอาไปใส่ได้ ใน ขอบเขตพื้นที่ที่เป็นเส้นแบบ polyline เส้นแบบปิดนะครับ เป็นเส้นแบบปิดนะครับ มันก็จะใส่ได้นะเช่นผมอาจจะเลือกเป็นลาย ANSI 32 นี่นะฮะเอาไปใส่ตรงจุดต่างๆเนี่ยนะครับ ทีนี้สิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือในเรื่องของ scale scale ก็คือหัวข้อตรงนี้ฮะ สเกลเนี่ยมันจะควบคุมคือในชุดวิดีโอการเรียนการสอนผมอธิบายไว้เลยนะครับ ว่ามันแยกชัดเจนเลยระหว่างงานหน่วยเป็น มิลกับหน่วยเป็นเมตรนะครับมิลกับเมตรนะครับ ดังนั้น จำง่ายๆถ้า1เนี่ย นะฮะ งานที่เขียนควรเป็นมิลนะครับ แต่ถ้าจุด001เนี่ยอันเนี้ยควรเป็นงานหน่วยเป็นเมตร หรือพวกงานสถาปัตย์ลองปรับดูนะครับ เพราะสเกลมันจะต่างกันออกไปนะครับผมสเกลมันจะต่างกันออกไป ทีนี้ ส่วนอื่นผมไม่อธิบายเพิ่มเติมนะครับ ให้เข้าไปดูในชุดนั้น แต่ว่ามันจะมีส่วนที่ต้องอธิบายเพิ่มเติมก็คือน้องๆยังงงเกี่ยวกับ Hatch อยู่ อย่างเช่น ไอตัว Hatch เนี่ย นะครับ เราสามารถที่จะติดตั้งมันเพิ่มเติมได้ไหม นะครับ ติดตั้งมันเพิ่มเติมได้ไหมติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ ผมขอย้ำว่าติดตั้งเพิ่มเติมได้เพียง แต่ว่าจะต้องคำนึงถึงว่าไอ้นามสกุลที่เอาเข้ามาเนี่ยมันคือ PAT เนี่ยที่จะต้องติดตั้งเข้ามาในส่วนของ Hatch เนี่ยนะครับ เรา การันตีได้มากน้อยขนาดไหนว่ามันสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เคยมีในเวอร์ชัน2016 นะครับ ประมาณช่วงปี 2016 มาค่อนๆมา 2017 เนี่ย คือเอา Hatch มาใส่แล้วมันเครื่องมัน lag เลยฮะ มันกระตุกเลย นะครับ ก็เป็นไปได้ว่าไอ PAT เนี่ย ไอนามสกุลนั้นน่ะมันไม่สมบูรณ์ เวลาเราเอามาลงใช่ไหมครับ เวลาเราเอาลวดลาย Hatch มาลงเนี่ย ถ้าใครดูใน ชุดน่าจะมีอยู่นะฮะการติดตั้ง Hatch นะครับ ผมไปดูตรงนั้นเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าเราเอาเข้ามาลงทีละเยอะๆเลย นะครับ ทีนี้มันไม่ได้ตรวจสอบว่าอันไหน ใช้งานได้ใช้งานไม่ได้พอมาลงสิปุ๊บมันค้างเลยนะครับ มันค้างเลยนะ อันนี้คือปัญหานะครับในเรื่องของลวดลาย Hatch อย่างที่2นะครับในเรื่องของลวดลาย Hatch เนี่ยอย่างกรณีของ Hatch ตัวนี้ใช่ไหม เวลาเราเข้ามา มันจะมีหัวข้อหนึ่งตรงเนี้ย อันนี้คือ solid คือผมอธิบายแบบนี้มันเป็นการใส่ พื้นผิวที่เป็นสี คล้ายๆ surface อะนะฮะคล้ายๆ คล้ายๆ surface คล้ายๆเป็นผิวของสีที่ระบายลงไปนะครับ ผิวของสีสมมติว่าผมเลือก ตัวนี้นะฮะแล้วผมเอาลงไปเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ เสร็จปุ๊บกด enter ไป ทีนี้ไอ้ตัวนี้แหละนะครับผมที่บ่อยครั้งเวลามันไปอยู่ในส่วนของกระดาษเนี่ย มันไปอยู่ในส่วนของกระดาษเนี่ย ถ้าเรา ไม่ได้ตั้ง เบอร์ปากกา อย่างแรกนะครับ แต่ถามว่าตั้งเบอร์ปากกากับไม่ตั้งเบอร์ปากกาเนี่ยมันมีผลไหมกับปัญหาตรงนี้ อาจจะนะครับไม่มีผลลองไปเช็คดูที่เครื่องของใครของมัน แต่เครื่องของผมมันไม่มีปัญหา นะครับ นะฮะตั้งเบอร์ปากกาคือมันให้เห็นเข้มกับไม่เข้ม ทีนี้ปัญหาที่น้องๆเจอ ผมอธิบายแบบนี้ก่อนนะครับ เข้าเรื่องเลยก็คือ ตัวเวลาเราเขียนชิ้นงานเส้นปิดและใส่ Hatch นะครับ ทุกครั้งที่เขียนนะครับเหมือนกับเราสร้าง งานขึ้นมาเราสร้างกระดาษขึ้นมา แล้วเรามาเขียนเส้นสี่เหลี่ยม การเขียนครั้งแรกมันจะถือว่าไอชิ้นงานตัวนั้นเนี่ย object ตัวนั้นเนี่ย คือ ตัวงานที่ 1 เขียนถัดไปมันจะโดยโปรแกรมมันจะนับเป็นตัวที่2นะครับเขียนถัดไปมันจะเป็นตัวที่ 3 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันจะมีการจัดลำดับ ทีนี้ดูแบบนี้นะครับ โดยปกติเนี่ยสมมติว่าเราเขียนเส้นสี่เหลี่ยมพวกนี้เดี๋ยวผมลบ hatch พวกนี้ออกไปก่อน นะอธิบายให้เข้าใจก่อน เวลาเราเขียนสี่เหลี่ยมพวกนี้ใส่เข้าไปแล้วเราใส่ลวดลาย hatch เข้าไปนะครับ สมมุติว่าผมไปที่ hatch ผมใส่เข้าไปเลย 1 ผม enter ไป มันวางสีลงณจุดที่ 1 ถูกต้องไหมฮะ อันนี้คือกรณีใส่ Hatch นะ แต่ถ้าใส่ 1 2 3 4 แล้วกด enter ไป มันชุดเนี้ยนะครับ มันจะเป็นชุด Hatch ตัวที่ 2 แต่มันจะมีทั้งหมด 4 ตัว ถูกต้องไหมฮะ มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ ผมกำลังจะบอกว่า ในโปรแกรมเนี่ย มันจัดลำดับของการเขียนงานลงไปนะครับ มันจัดลำดับการเขียนงานลงไป ทีนี้การจัดลำดับการเขียนงานลงไปเนี่ย คือจะเรียกว่าโปรแกรมมันมีปัญหาไหมมันก็ไม่ได้ สรุปว่าเป็นแบบนั้นอะเพียงแต่ว่าเวลาเราเอามาที่กระดาษ สมมติผมเอามาที่กระดาษนะครับ ผมเอามาที่กระดาษ หลายคนที่เจอปัญหาก็คือไอ้เส้นขอบมันอะนะฮะ ไอ้เส้นขอบมันต่ำลงไป ใช้คำว่ามันต่ำลงไป ก็คือเส้นขอบสมมติผมเปิดเป็นความหนานะ อ่ะเส้นขอบเนี่ยนะฮะ เส้นขอบเนี่ยมันต่ำลงไป มันเห็นเป็นลักษณะเหมือนกับผิวขึ้นมาเฉยๆ ผิวขึ้นมาเฉยๆ ก็คือเป็น hatch ขึ้นมา แล้วมันไม่เห็นเส้นสีเส้นขอบนะครับ มันไม่เห็นเส้นสีเส้นขอบ อ่ะ ถึงตรงนี้เบรกไว้ก่อนนะ ผมอธิบายแบบนี้นะครับ ผมย้อนกลับมาที่ hatch ในรูปแบบของการเขียนนะฮะ ก็คือเราเขียนเสร็จเราใส่ hatch เข้าไป ภาพแรก อันนี้คือภาพแรกนะครับ จะเป็นแบบนี้ ตัวงานที่เขียน อันนี้คือเป็นเส้นของมันเฉยๆ อ่ะผมลบเนี่ยออกก่อน เป็นเส้นของมันเฉยๆใช่ไหมครับ ส่วน hatch ก็เป็นประมาณว่าชิ้นงานชิ้นหนึ่งแต่จะจัดทรงตัวเองอยู่ในกรอบที่เราใส่เข้าไป นี่ฮะ มันเป็นตัวแบบนี้ นี่นะครับ พอมันมาอยู่ในกระดาษเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือชิ้นงานที่จัดทรงของมันตามรูปแบบที่เขียน ทีนี้การวางมันเข้าไปนะครับ มันก็จะไปจัดลำดับ 1 2 1 2 นะครับ ผมพยายามจะอธิบายให้น้องๆเห็นนะครับว่าเวลาเราเขียนเนี่ยลำดับ 1ลำดับ 2 น้องน้องต้องดูก่อนว่าอันไหนลำดับ 1 อันไหนลำดับ2นะครับ อันไหนลำดับ 1 อันไหนลำดับ 2 มันเป็นไปได้ที่บางครั้งเราเอาตัว hatch ใส่เข้าไปนะครับนะฮะใส่ hatch เข้าไปแบบนี้ใช่ไหมครับนะฮะเรากด enter ไป ทีนี้พอมาอยู่ในหน้าอีกหน้าหนึ่งหรือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไอตัวเนี้ยนะครับ มันไม่เห็นเส้นขอบอะนะครับ คือมันไม่เห็นเส้นสีแดงอะมันสีเขียวสีเขียวมันกลบไปเลยอะไรเงี้ย ทีนี้ผมให้ดูแบบนี้ทุกครั้งเวลาเราเขียนงาน Object ทุก Object นะครับ มันจะมีฟังก์ชันให้เซตแบบนี้นะฮะ คลิกที่ตัวงาน แล้วคลิกขวา ไม่ใช่มาคลิกขวาที่ตัวงานนะครับ คลิกตัวงานก่อน แล้วคลิกขวา มันจะมีหัวข้อชื่อว่า draw order นี่นะฮะ แล้วมันจะมีการตั้งให้เซตเป็น อยู่บนอยู่ล่าง อยู่บนอยู่ล่าง ในกรณีที่มันมีชิ้นงาน มากกว่า1นะครับ มากกว่า1อ่ะทีนี้ลอง test ดู ผมให้ดูปัญหาก่อนนะ ปัญหาที่เจออาจจะเป็นแบบนี้ เช่นผมคลิกไปที่ตัว Hatch ผมคลิกขวา ผมจัดระดับลำดับนะครับ draw order ผมเลือกเป็น back นะครับ ผมเลือกเป็น back นะครับ เห็นไหมฮะ ดูนะฮะ คลิกขวา ตัวงาน คลิกขวา ผมไปที่ draw order ผมเลือกเป็น front เห็นไหมฮะ คือสั่งให้มันไปอยู่ข้างหลัง มันก็เหมือนกับอยู่ข้างหลัง สั่งให้มันมาอยู่ข้างหน้า มันก็จะดันตัวเองขึ้นมา แล้วก็ไอ้เส้นขอบหายไปเลย ใช่ไหมครับ เนี่ยฮะ เป็นแบบนี้ เส้นขอบจะหายไป นะครับ ทีนี้ปัญหาที่น้องๆเจอเวลาใส่ลวดลาย hatch ใส่ลวดลาย gradient เนี่ย นะครับ คือถ้ามันเป็นแบบนี้นะ ถ้าเป็นแบบนี้นะ ถ้าชิ้นงานของน้องน้องๆเขียนขึ้นมาเองนะครับ แล้วมันเป็นชุดเดียวกัน เราสามารถคลิกไปที่ตัวเส้น คลิกขวา นะครับ select similar แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วคลิกขวาใหม่ มาที่หัวข้อ draw order แล้วก็เลือกเป็น นะครับ front ผมให้ดู back ก่อน ปัง เห็นไหมฮะ เส้นที่ถูกเลือกโดยคุณสมบัติเดียวกัน มันจะเซตตัวเองลงไปอยู่ข้างหลัง ทีนี้ผมเลือกใหม่นะ ผมคลิกตัวนี้นะครับ นี่ คลิกขวา นะครับ แล้ว select similar คือเลือกทั้งหมด ถูกต้องไหมฮะ คลิกขวา draw order เลือก front มันจะเอาตัวเองขึ้นมาข้างบน ทีนี้ประเด็นคือในกรณี select similar เนี่ยมันเลือกทั้งหมด ถ้าจะเลือกตัวเฉพาะตัวนั้นทำได้ไหม เลื่อนเมาส์มา มันจะติดแบบนี้ใช่ไหมฮะ เลื่อนเมาส์มา มันจะติดแบบนี้ ผมคลิกเข้าไป ผมเลือกตัวใดตัวหนึ่ง นะครับ ผมเลือกตัวใดตัวหนึ่ง ผมคลิกขวา แล้วผมเลือกเป็น back ตัวนั้นจะถูกซ่อนลงไป ทีนี้ ผมอยากจะเลือกมันใหม่ ผมกลับมามัน select ไม่ได้ถูกต้องไหมฮะ เพราะว่ามันดันไอตัว hatch ตัวนี้ขึ้นมาข้างบน นะครับ เราเรียนไปแล้วในบทที่ 2 เรื่องของลองดูตัว selection ตัวนี้ฮะ นะฮะ selection clicking เลื่อนเมาส์มา เปิดมันนะครับ มันจะมีเส้น สัญลักษณ์กระดาษซ้อนกัน คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง เลือก polyline เนี่ยฮะ แล้วค่อยคลิกขวาใหม่ draw แล้วเลือก front เนี่ยครับ น้องๆลองเอาไป apply ดู เอาไปปรับใช้ เอาไปปรับใช้ดูนะครับว่ามันเป็นลักษณะไหน คือผมไม่ได้ฟันธงนะ ผมไม่ได้ฟันธงว่าเวลาเราไปเอางานของคนอื่นมานะครับ ผมเรามาสร้างลวดลาย gradient น่ะลวดลายกระจกนะฮะ ลวดลายกระจก คือลวดลายกระจกจะเป็นตัวนี้ผมลืมให้ดู ขอดูอีกรอบหนึ่งลวดลายกระจกก็เหมือนกับเราเขียนสี่เหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับ นี่นะฮะ ผมใช้เป็นโปรไฟล์ใช่ไหมแล้วผมไปที่ draw gradient ตรงนี้ก็ได้นะครับ gradient ตรงนี้ก็ได้นะฮะ นี่นะครับผมแล้วเอามาใส่เลย นี่นะฮะ กด enter ไป คือใน gradient เนี่ยเวลาเราคลิกไปเราคลิกขวานะฮะ order นะครับเอาไปไว้ เอามาข้างบน front เนี่ยครับ ทีนี้พอมันไปอยู่ในกระดาษใช่ไหมเวลาน้องๆเขียนอยากจะเขียนเป็น ขอบ ของกระจกขอบของ โรงแรมหรืออะไรต่างๆแล้วก็ใส่สัญลักษณ์ gradient เข้าไปเนี่ยแล้วมันไม่โชว์หลักการเดียวกันนะครับทุกชิ้นงานมันจะมีให้เซตบนเซตล่าง นะครับเซตบนเซตล่างอันนี้ในกรณีของ 2D นะในกรณี 2D ผมยังไม่ได้พูดถึง 3D นะครับเดี๋ยว 3D เราค่อยมาว่ากันอีกทีนึง นะฮะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับผม ก็ลองเอาไปปรับกันดูนะครับสำหรับใครที่ติดปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับผมลองไปดูด้วยกันแล้วก็ มันจะมีอย่างที่บอกไปนะฮะจะมีใน บทที่ 3 ผมเซตไว้หมดแล้วในส่วนของบทที่3นะครับทุกเวอร์ชันจะมีการเรียนรู้คำสั่งพื้นฐานของคำสั่ง Hatch แล้วเอาตัวที่ผมสอนจากหัวข้อนี้เอาไปปรับใช้อีกทีนึงนะไปปรับใช้อีกทีนึงนะในกรณีที่เราต้องการจะใช้แบบเฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับคำสั่ง Hatch นะครับผมโอเคก็ฝากกันด้วยนะครับใครที่ มีนะครับเวอร์ชันแต่ละเวอร์ชันแล้วอยากจะสั่งซื้อชุดวิดีโอการเรียนการสอนไปดูตามนะครับก็จะมีตั้งแต่เวอร์ชัน2014 เลย นะครับ จนถึง 2020 ณ ตอนนี้นะครับชุดที่แนะนำก็จะเป็นชุด ถ้าใครยังไม่เคยเรียนนะครับก็แนะนำเป็นชุด 2D นะครับเพราะเราสอนตั้งแต่พื้นฐานตั้งแต่การปรับแต่งหน้าจอเลยนะครับแล้วก็ค่อยเรียนเพิ่มทักษะขึ้นมานะครับเมื่อจบแล้วก็อาจจะไปต่อในชุดของ 3D ก็ได้หรือไป Advanced ส่วนอื่นๆก็ได้ นะครับผมฝากกันด้วยนะครับผมหรือใครที่รับชมทางช่องทางของ YouTube ติดปัญหาอะไรก็ฝากใต้ลิงก์วิดีโอหาแบบฝึกหัดไม่เจอก็รบกวนแจ้งใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวจะมีคนไปแก้ แบบฝึกหัดให้อีกทีนึงนะครับในกรณีที่โหลดไม่ได้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยรายการใครที่เป็นแฟนคลับอยู่แล้วเป็นแฟนเพจอยู่แล้วหรือติดตามอยู่แล้วมันจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนอยู่ตรงนี้นะครับหรือว่ากด Subscribe เข้าไปเผื่อมีตัวไหนอัปเดตมันจะได้แจ้งเตือนขึ้นมานะครับผมประมาณนั้นเนาะฝากด้วยเลยกันนะครับสวัสดีครับ